ความแสบของปายอะทุกคน แกล้งเสี่ยแป๋งไง <laughs> คือไม่อยากให้เขาถ่ายนั่นแหละ เสี่ยแป๋งแกชอบไลฟ์สดเนาะ ด้วยแบบ แกขายงานอะจะว่าแกไม่ได้นะทุกคนอันนี้ เพราะว่าแกขายงาน แกจะต้องไลฟ์สดให้ดูความน่ารักของน้องๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจอะน้องเขาก็ต้องการส่วนตัวเขาก็แกล้งกลับนั่นแหละ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเขาก็รู้ แกล้งแกแย่งโทรศัพท์ ไม่อยากให้ถ่ายให้ความเป็นส่วนตัวน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบแสบ แสบมากทั้งสองคน เหมือนจะห้ามกัน น่าจะห้ามกันน่ะ อะไรอย่างงี้ ที่ไหนได้ แกง แสบมาก แกงต่อ แกงเสี่ยแป๋ง คือเขาน่ารักกันมากเวลาเขาอยู่หลังเวทีเนี่ยแหละมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่พวกเราไม่ค่อยได้เห็น เขาจะคุยเล่นกันแหย่กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาของปายเขาก็น่ารัก อาของปายก็เป็นหนึ่งในผู้จัดนะทุกคน เป็นหนึ่งในผู้จัด แกเป็นคนขอสถานที่เป็นคนอะไร แกทำได้เพราะว่าแกมีใบ รับรองรับ นั่นแหละ เหมือนที่พี่เจี๊ยบเคยพูดนั่นแหละ ทุกคนว่ามา เหมือนแบบ คนโก้เขาก็เหมือนรู้จักเขาสนิทอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเป็นคนสนิทคนง่ายสองคนเนี้ยทั้งสองคนเลยเขาน่ารักอะ่ะเขาเป็นแบบ ไม่ถือตัวไงเขาไม่หยิ่งอะ่ะ เขาดูสนิทกับอาของปายอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ไม่เคยเจอกัน เจอกันนับครั้งได้อะแต่เขาดูเหมือนเขาสนิท แกก็น่ารักกับน้องๆหลานๆด้วยนะเนาะ